ไปดูเรื่องของความเดือดร้อนจากผลกระทบของไวรัสโควิด -19 กันบ้างค่ะ เรียกว่าหลายคนก็ขาดรายได้นะคะ ครอบครัวก็ยากลำบาก ว่ากันว่ามีครอบครัวหนึ่งค่ะที่ต้องตระเวนขับรถนะคะ เพื่อที่จะดูว่าที่ไหนรับบริจาคหรือว่าแจกจ่ายข้าวกล่องบ้างค่ะ เพื่อที่จะได้นำมาใช้กินในครอบครัว วันนี้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคุณผู้ชมมีประชาชนที่หาเช้ากินค่ำค่ะ เรียกว่ายากลำบากจากวิกฤตโควิด -19 ค่ะ เข้าไม่ถึงเรื่องของการช่วยเหลือจากภาครัฐ โดยเฉพาะเงินเยียวยา 5,000 บาทค่ะ ยกโขยงพาลูกเล็กเด็กแดงค่ะ นั่งขึ้นรถซาเล้งนะคะ เพื่อดูว่าที่ไหนบริจาคข้าวให้ได้ทานกันบ้าง วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงไปที่บริเวณถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 หรือว่าสาย 3 ใจกลางเมืองหาดใหญ่ค่ะ ไปดูสถานการณ์ที่บอกว่าหลายคนเห็นแล้วอดที่จะสงสารไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่า ใกล้ๆกับบริเวณแยกซากุระนะคะ มีผู้ใจบุญที่เขาได้บริจาคนะคะข้าวกล่องแจกจ่ายกับผู้เดือดร้อนนะคะ ประมาณ 100 กว่าชุดต่อเนื่องกันเป็นวันที่ 4 แล้วก็เริ่มแจกตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้า ปรากฏว่าก็มีชาวบ้านค่ะ มายืนรอแถวกันยาวมากเลยนะคะ บางคนมากันเป็นครอบครัว ทั้งลูกเล็กเด็กแดงปู่ย่าตายายเพื่อมารอข้าวกิน แล้วก็มีคุณยายคนหนึ่งอายุ 78 ปีค่ะ ยืนรอไม่ไหวถึงกับเป็นลม บนรถสามล้อพ่วงข้างญาติญาติต้องช่วยกันอุ้มอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ หญิงสาวคนหนึ่งที่มายืนรอข้าวบอกกับว่าครอบครัวและก็เครือญาติอาศัยอยู่ในชุมชนแออัดริมทางรถไฟค่ะ มีอาชีพรับจ้างทั่วไปหาเช้ากินค่ำแต่ตอนนี้ไม่มีงานค่ะ อดกันทั้งบ้าน และเงิน 5,000 บาท เธอบอกว่าเธอก็ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ จึงต้องพากันออกมาตระเวนหาข้าวกิน ตามร้านอาหารที่มีการแจกอาหารฟรีทั้ง 3 มื้อแบบเช้าเที่ยงเย็นเลยค่ะ เพื่อประทังชีวิตให้รอดไปวันๆ แล้วก็ต้องเอาไปเผื่อคนอื่นๆ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ออกมาไม่ไหว ซึ่งตอนนี้ลำบากมาก และก็อยากให้ขอผู้ที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหา และก็หาทางช่วยเหลือ ชาวบ้านที่ยากจนและก็ลำบากจริง ๆ นะคะ เพราะเธอบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสถานการณ์แบบนี้นะคะ จะยาวนานต่อเนื่องไปอีกนานแค่ไหน ซึ่งถ้าหากว่าเธอไม่มีการทำมาหากินเนี่ยนะคะ หรือว่าสถานการณ์ยังเลวร้ายอยู่เชื่อแน่ว่าเธอเองกับครอบครัวก็จะต้องลำบากนั่นแหละค่ะ นี่เป็นเจ้าของร้านนะคะที่ใจบุญมากๆ วันนี้แจกข้าววันละ100 กว่ากล่อง ติดต่อกันเป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ